สวัสดีครับท่านผู้ชมครับบันทึกเรื่องแปลกในวันนี้จะมีเรื่องราวแปลกๆพิสดารและชวนพิศวงเกี่ยวกับอะไรมานำเสนอก็ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเป็นสาระบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับขอบคุณครับ บันทึกเรื่องแปลกวันนี้เสนอตอน เรือผีสิง เรือคาโรเอเดลิงเป็นเรือใบสินค้าห้าเสาขนาดยาว สองร้อยห้าสิบห้า ฟุต กว้าง สี่สิบห้า ฟุต สูง ยี่สิบหก ฟุต สัญชาติอเมริกา ถูกต่อขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า โดยบริษัท จี จี เดียริง บริษัทที่ชำนาญการต่อเรือและมีอายุเก่าแก่มากที่สุดในสมัยนั้นของอเมริกา มันถูกตั้งชื่อตามชื่อของลูกชายเจ้าของบริษัท เรื่องราวอันน่าขนลุกและชวนพิศวงของเรือลำนี้เกิดขึ้นในปี คศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด หลังจากที่เรือคาโลได้ออกเดินทางจากเมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลเพื่อมุ่งหน้าไปยังพอร์ตแลนด์รัฐเมนประเทศสหรัฐอเมริกา และที่น่าสนใจก็คือมันต้องเดินทางผ่านเส้นทางอาถรรพ์อย่างสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาอีกด้วย หลังจากที่ออกเดินทางผ่านไปได้สามสัปดาห์เจ้าหน้าที่ชายฝั่งของแหลมฮุกเอาท์ในนอร์ทแคโรไลนาก็ได้สังเกตเห็นว่ามีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กางใบรับลมเต็มที่กำลังแล่นมาด้วยเส้นทางเรือแปลกๆจึงส่งเจ้าหน้าที่ขึ้นไปตรวจสอบดู และหลังการตรวจสอบก็ได้พบว่าสภาพลำตัวเรือยังคงอยู่ในสภาพดี และภายในบริเวณห้องครัวก็ดูเหมือนว่ากำลังจะมีการจัดเตรียมทำอาหาร ส่วนข้าวของส่วนใหญ่ บนเรือก็ยังคงอยู่ครบ แต่สิ่งหนึ่งที่ขาดหายไปก็คือบนเรือไม่มีลูกเรือเหลืออยู่เลยแม้แต่คนเดียว จากสภาพการที่เห็นทำให้ดูราวกับว่าพวกลูกเรือนั้นเหมือนจะสละเรือไปอย่างเร่งรีบ สิ่งที่เกิดขึ้นกับการเดินทางเที่ยวสุดท้ายของเรือคาโรเอเดริงเป็นหนึ่งในเรื่องที่ลี้ลับตลอดกาลไม่มีใครสามารถให้คำตอบได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเขาต้องสละเรือไปอย่างกระทันหันเช่นนั้น และเกิดอะไรขึ้นกับลูกเรือทั้งสิบเอ็ดคนทั้งก่อนและหลังการสละเรือ มีการสืบสวนเรื่องนี้อยู่เป็นเวลานานจนกระทั่งถึงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง จึงได้ยุติการสืบสวนลงโดยที่ยังไม่สามารถระบุถึงสาเหตุที่แท้จริงของการหายตัวไปของเหล่าลูกเรือทั้งหมดมาจนถึงทุกวันนี้